คู่รักวันอังคารกับวันจันทร์ คู่นี้นะ เป็นคู่ที่ น่ารักแบบ แอบลุ้นแอบเชียร์ตลอด ที่เขาว่าคู่จิ้นกันแบบนี้คือมันเป็นคู่รักที่มีความน่ารักสูง แล้วก็เป็นคู่รักที่ อังคารเนี่ยชอบทำอะไรแบบสนุกสนุก แล้วก็ห้าวๆวันจันทร์เนี่ย ชอบสงบชอบเรียบร้อยแล้วก็ขี้อาย ดังนั้นพอมาอยู่ด้วยกันน่ะมันก็มีการกระเซ้าเย้าแหย่ อังคารอาจจะกระเซ้าเย้าแหย่วันจันทร์เยอะหน่อยเออแล้ววันจันทร์ก็อาจจะเหนียมอายบ้างบางทีก็ ไม่ค่อยถนัดกับกับความตื่นเต้นของอังคารเขา แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้กันไป แล้วก็ค่อยๆที่จะรักกันไปแบบ ยั่งยืนนั่นแหละมันเลยกลายเป็นว่าอ๋อคู่รักคู่นี้นะ เป็นคู่รักที่สร้างความตื่นเต้นให้กันและกันอยู่เสมอ เราอาจจะเคยเห็นคู่รักที่ ทำไมดูเหมือนกับเป็นเพื่อนกันเลย เดินมานี่กอดคอกันเลยเออ เหมือนกับเป็นเพื่อนซีเนี่ยจริงๆเป็นเป็นคู่รักเนี่ยนะเพราะว่า จะเป็นคู่รักที่สนิทสนมกันเหมือนเพื่อน แล้วก็เปิดใจกันอะไรกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอังคารเนี่ย ก็มักจะ ไปเติมเต็ม เติมเต็มความ เร้าใจในชีวิตของคนเกิดวันจันทร์เพราะว่า โดยธรรมชาติคนเกิดวันจันทร์แล้วอ่ะ เขาจะค่อนข้างทำอะไรแบบ อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยตลอดเวลา ชีวิตก็เลยไม่ค่อยได้เจออะไรที่มันตื่นเต้นมากมายนะจนกระทั่งนะได้มีความรักได้มีคนรักที่เกิดในวันอังคารนี่แหละชีวิตถึงเริ่มทำอะไรที่มันแบบ เออไม่เคยได้ทำสักทีทำนองเนี้ยมันเลยกลายเป็นว่า คนวันอังคารเนี่ยไปเติมเต็มความตื่นเต้นเร้าใจของคนที่เกิดในวันจันทร์ส่วนคนวันจันทร์นะ ก็ไปเติมเต็มเรื่องของความเป็นระเบียบเรียบร้อยความสะอาดสะอ้าน ความรู้จักกินดีอยู่ดีของคนที่เกิดวันอังคารเพราะอังคารเนี่ยบางทีนะ ใช้ชีวิต แบบ ค่อนข้างจะอิสระ แล้วก็เสี่ยงเสี่ยง แล้วก็ไม่ได้เน้นเรื่องของสุขอนามัยความเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสะอ้านอะไรมากมายซึ่งในสิ่งที่วันอังคารขาดเนี่ยวันจันทร์ก็จะเข้าไปเติมเต็มให้เขาเราจะเห็นภาพของ คนที่ ได้ทำในสิ่งที่คนหนึ่งเขาเขารอคอยมาตั้งนานหรือบางทีเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาควรจะมีสิ่งนี้ในชีวิตแล้วพอได้คบหากันใช่ไหม คนวันจันทร์และวันอังคารก็จะรู้สึกตรงกันว่า อ๋อเธอคือสิ่งที่ฉันขาดไปในชีวิตแล้วก็รอคอยมาตั้งนานทำนองนี้ทำนองนี้ ข้อหนึ่งที่เป็นเอฟเฟกต์ที่มันจะเกิดขึ้นนะเป็นปฏิกิริยาที่มักจะเกิดขึ้นระหว่างคนเกิดวันจันทร์วันอังคารเคยรู้ป่ะ โบราณท่านว่ามานานน่ะสิ่งนี้จะเกิดขึ้นจริงกับคู่นี้อย่างชัดเจนก็คือคนเราอ่ะ เวลาที่เป็นคู่แท้กันเนี่ยนะ ถึงแม้ไม่ได้ดูดวงเลยเลยนะข้อสังเกตข้อหนึ่งคือ ถ้าคู่แท้มาเจอกัน จะมีโชคมีลาภ เขาเรียกมือขึ้นพวกเรารู้จักคำว่ามือขึ้นใช่ไหมคือ จะหยิบจับอะไร มันก็เป็นเงินเป็นทองมันก็เจริญรุ่งเรืองไปหมดจะทำมาค้าขายก็ขายดิบขายดี จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะก็ได้เงินได้ทองพูดจาเป็นเงินเป็นทองชีวิตได้อะไรดีๆเข้ามามีความสุขความสำเร็จเข้ามาตลอดเลยเนี่ย อังคารน่ะ กับจันทร์เนี่ยเวลาพบเจอกันเวลาคบหากันน่ะจะมีอาการแบบเนี้ยมีอาการเหมือนกับว่ามือขึ้นอ่าไปทำอะไรก็แล้วแต่ก็รู้สึกว่าโอ้โหมันดีจังเลยชีวิต มันเลยกลายเป็นว่าคนเกิดอังคารกับจันทร์เนี่ยนะ ถ้าหากว่าตั้งอกตั้งใจ ที่จะ คบหากันแล้วเสริมสร้างสิ่งที่ดีให้กับกันอ่ะไม่งอนกันมากอย่างเงี้ยมันก็จะ หนึ่งการเงินการทองก็ดีสองความสัมพันธ์ความรักเนี่ยมันก็จะพัฒนาขึ้นทุกๆวันแล้วก็เป็นวันที่ความรักไม่จืดจางเลยนะไม่ว่าจะอายุมากสักเท่าไหร่วันอังคารกับวันจันทร์จะเป็นคู่ที่สังเกตได้ว่าเหมือนเป็นวัยรุ่นอยู่เสมอเพราะเราเคยเห็นคนที่อาจจะสูงวัยแล้วแต่ว่า ความรักเขาเหมือนกับ เพิ่งจีบกันใหม่ๆทำเอาคนหนุ่มคนสาวนี่เขินอายนะเห็น เห็นคนที่แบบว่าเขาสูงวัยแล้วแล้วเขายังกระหนุงกระหนิงกันอยู่อย่างเงี้ย ทีนี้ข้อที่เป็นปัญหาอุปสรรคที่เราจะต้องรู้ด้วยประกอบกันไปก็มีนะ คือมันมีแนวโน้มสูงที่คนเกิดวันจันทร์กับวันอังคารเนี่ย จะขัดแย้งกันน่ะ สองเรื่อง เรื่องแรกนะไม่รู้เป็นไงคนวันจันทร์กับคนวันอังคารเนี่ยเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ทั้งคู่แหละ อย่างคนวันจันทร์เนี่ยมีเสน่ห์แบบ คนอื่นน่ะ ชอบ หลงรัก ชอบเข้าหาชอบแอบรักแอบชอบบางที ทนเก็บไว้ในใจไม่ได้ ต้องมาเขาเรียกนะ มาสารภาพรักทั้งทั้งที่คนวันจันทร์ก็มีแฟนเป็นอังคารอยู่แล้ว ส่วนในวันอังคารเนี่ย ก็มีเสน่ห์ในแบบที่ไม่รู้ตัวเช่นเดียวกันกล่าวคือคนอังคารเนี่ยเป็นคนจริงใจไงพอพูดอะไรกับคนไปคนก็รักก็ชอบได้ง่ายทีนี้พอคนอังคารอ่ะไปคุยกับคนนะ นิดนึง คนก็รู้สึกว่าโอ้โหสนิทใจกับคนวันอังคารแล้วก็ชอบใจอ่ะพูดง่ายๆชอบใจเสร็จทำไปทำมาก็กลายเป็นว่า ก็มาชอบก็มาหลงรักคนเกิดวันอังคารจนทำให้คนวันจันทร์น่ะซึ่งเป็นคนที่ขี้หึงที่สุดในบรรดาเจ็ดวันน่ะเกิดความรู้สึกที่ สับสนเกิดความรู้สึกที่กังวลใจแล้วก็เกิดปัญหาความสัมพันธ์ในที่สุด ดังนั้นเนี่ยจะแก้ยังไงล่ะวิธีการน่ะที่เราทำได้ด้วยตัวเองก็คือ มัน เปิดเผยหรือว่าบอกเล่ากันว่าอ๋อ เรานะไปคุยกับคนคนนั้นคนนี้เนี่ยเราเนี่ยไม่ได้ที่จะไปมีความสัมพันธ์อะไรแบบที่อีกคนนึงกังวลใจเอออย่างคนวันอังคารพอเห็นคนวันจันทร์คุยกับใครนิดนึงคนอังคารนี่ก็แบบบางที ด่วนสรุปเลยนะ ด่วนสรุปเลยว่ามันต้องเป็นอย่างที่ตัวเองคิดแน่เลยเป็นในทำนองที่ กังวลใจมากอ่ะส่วนจันทร์นี่เห็นอังคาร เจ้าเสน่ห์มีคนมา คุยด้วยก็รู้สึกว่า ไม่รักเราแล้วหรอรู้สึกว่า จะมีอะไรที่มันไม่ซื่อสัตย์หรือเปล่าใช่ไหมก็ต้องหมั่นคุยกันแล้วอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการเงินการทองเพราะว่าด้วยความที่วันจันทร์น่ะเป็นคนที่กลัวเงินรั่วไหลส่วนอังคารนั้นนะชอบมีอิสระในการใช้จ่าย อังคารนี่นะอย่าไปห้ามเขาเชียวนะเวลาที่เขา รู้สึกว่าจะต้องซื้อจะต้องจ่ายจะต้องอะไรเนี่ยคือเขาจะโกรธมากเขาจะรับไม่ได้เขาจะรู้สึกว่าชีวิตไม่อิสระและไม่อยากอยู่ด้วยแล้วทำนองนี้ แต่ ก็ไม่ถึงกับปล่อยปละละเลย ถ้าเกิดว่าวันจันทร์อยากจะประหยัดเงิน วันอังคารอยากจะใช้เงิน ก็มาตกลงงบประมาณตรงกลาง ไม่โกหกกันไม่ดึงดันแล้วก็ไม่ห้ามกันจนรู้สึกอึดอัดใจใช่ไหมมันก็จะทำให้ เรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยเข้าใจกันได้เรื่องของการเงินการทองเนี่ยมันมีเขาเรียกนะงบประมาณหรือมี limit ในการที่จะใช้อยู่ใช่ไหมไอ้เรื่องการช่วยกันทำมาหากินเนี่ยมันดีอยู่แล้วเพราะว่าอย่างที่บอกว่าจันทร์กับอังคารพออยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะทำให้หาเงินได้ง่ายได้คล่องมาจำกัดในเรื่องของการใช้กันที่จะทำให้พอใช้เสร็จแล้วเนี่ยมันไม่เกิดความรู้สึกของความระส่ำระสายในครอบครัวก็พอแล้วทำอย่างนี้ก็พอเนาะมันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ดีส่วนจะเสริมดวงเสริมโชคเสริมลาภทางด้านการเงินทำได้สองแบบแบบแรกอ่ะเป็นการเสริมดวงแบบที่ขั้นพื้นฐานเราอยากจะอยู่กินกับคนนี้ไปเรื่อยๆนะมีความสามัคคีกันดีก็ใช้ชื่อสกุลอ่ะส่งมาให้อาจารย์ อาจารย์จะเอามาทำยันมหาเศรษฐีซึ่งยันมหาเศรษฐีเนี้ยเมื่อทำไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้มีความรักความสามัคคีช่วยกันทำมาหากินไปแต่ถ้าเราอยากจะเสริมดวงชั้นสูงเหมาะกับคนที่เราคิดว่าเราคบกับเขาแล้วเนี่ย ในชีวิตนี้เราไม่อยากมีใครอีกเราอยากให้ความรักยั่งยืนมั่นคงกันไปในระยะยาวจนแก่จนเฒ่าเลยอยากจะเสริมดวงชะตาชั้นสูงก็ทำได้โดยการส่งชื่อสกุลนะวันเดือนปีนะถ้ารู้เวลาเกิดก็สั่งส่งมาด้วยอาจารย์จะเอาดวงชะตาทั้งสองคนซึ่งเป็นคู่รักเนี่ยเอามาลงในกะลาตาเดียวคู่รักกะลาตาเดียวเนี่ยนะเป็นวัตถุมงคลที่เมื่อลงดวงชะตาไปแล้วสวดเจ็ดวันเจ็ดคืนเสร็จแล้วเนี่ยดวงชะตาทั้งคู่จะถูกยกคู่กันไปมีบารมีคู่กันจะไม่มีมือที่สามสอดแทรกเข้ามาได้แล้วเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่อีกคนนึงดวงตกอีกคนจะค้ำคูณขึ้นมาได้แล้วถ้าปีไหนที่เขาว่าปีชงปีไหนที่ว่าดวงตกเนี่ยทั้งสองคนไม่ต้องแก้ชงไม่ต้องไปแก้ดวงตกแล้วดวงจะไม่ชงจะไม่ตกตลอดชีวิตนี่คือการค้ำคูณนะนี่คือการทำดวงชะตาบนกะลาตาเดียวซึ่งเป็นลักษณะการเสริมดวงเสริมบารมีคู่รักชั้นสูงที่สุดหลังจากที่เราได้ มีโอกาสได้ฟังมีโอกาสได้ทำกะลาตาเดียวแล้วจะเป็นจุดที่เรารู้สึกปลอดภัยมากที่สุดในชีวิตก็ขอให้ความรักความสัมพันธ์ของคนที่เกิดอังคารคนที่เกิดจันทร์นะมีความแข็งแรงมีความชื่นมื่นมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองแล้ววันหนึ่งจะได้ครอบครองกะลาตาเดียวคู่รักนะ